ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ตรุษจีนปีนี้นะคะขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะจังหวัดไหนอำเภอไหนต้องการฝนก็ขอให้ฝนตกด้วยค่ะตอนนี้เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 กันค่ะกดติดตามกดกระดิ่งนะคะกดได้ตามนี้เลยค่ะกดกระดิ่งก็เพื่อที่จะแจ้งเตือนว่าคลิปของนุ้ยนะคะ Have a Nui's Day มาแล้วเตรียมตัวฟังกันได้เลยค่ะพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางค่ะปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวค่ะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ยดูแลสุขภาพนะคะเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวระวังสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็ทำให้ภาคใต้เนี่ยมีฝนบางแห่งในระยะนี้นะคะสำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยเนื่องจากที่ผ่านมานะคะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นค่ะบริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันมีน้อยค่ะตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันนะคะภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 13-17 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสค่ะบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 2-10 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะจังหวัดเชียงรายนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 12 องศาค่ะและสูงสุด 29 องศานะคะจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิต่ำสุด 15 องศาและสูงสุด 31 องศาค่ะจังหวัดพิษณุโลกนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 16 องศาสูงสุด 31 องศาค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 14-17 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียสค่ะบริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 7-12 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจังหวัดมุกดาหารนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 15 องศาและสูงสุดนะคะ 29 องศาค่ะจังหวัดนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด 17 องศาสูงสุด 31 องศาค่ะจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 16 องศาและสูงสุดก็ 29 องศาค่ะภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 19-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ฟ้าโปร่งช่วงเช้านะคะ ช่วงบ่ายเนี่ยท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนค่ะ มีลมอ่อนนะคะ อุณหภูมิตอนเช้า 20 องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน 32 องศาเซลเซียส แล้วก็ตอนเย็นค่ะ 27 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งออกไปนะคะ คลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ที่อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ฟ้าโปร่งสลับกับมีเมฆบางส่วนค่ะ มีลมอ่อนนะ อุณหภูมิตอนเช้า 20 องศาเซลเซียสค่ะ ตอนกลางวันร้อนนะคะ 31 องศาเซลเซียส และก็ตอนเย็นค่ะ 25 องศาเซลเซียส ที่อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ฟ้าครึ้มสลับกับมีเมฆบางส่วนค่ะ มีลมโชยนะ อุณหภูมิตอนเช้า 23 องศาเซลเซียส ตอนกลางวัน 32 องศาเซลเซียส ร้อนกว่านะคะ แล้วก็ตอนเย็นค่ะ 27 องศาเซลเซียส อาทิตย์นี้นะคะ ไม่มีฝนค่ะ แต่อาทิตย์หน้าฝนมาเยือนนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทยนะคะ มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ ที่อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีฝนตกตอน 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะ แล้วก็ตกอีกทีตอน 5 ทุ่มค่ะ ปริมาณฝนตอน 10 โมงถึงเที่ยง 0.3 มิลลิเมตร เที่ยงถึง 4 โมงเย็น 1.7 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ตอน 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ย นิดหน่อยเท่านั้นเองค่ะ แค่ 0.1 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพรค่ะ มีฝนเป็นละอองละอองนะคะ ตอนเที่ยงค่ะ มีลมโชยนะ ปริมาณฝนก็แค่ 0.1 มิลลิเมตรเท่านั้นเองค่ะ โอกาสที่ฝนจะตกก็แค่ 13% นะคะ แต่ที่บ้านมาบอมฤตนะคะ ไม่มีฝนค่ะ และพรุ่งนี้ก็ไม่มีฝนด้วยค่ะ ที่อำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุง มีฝนตกช่วง 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ มีลมโชยนะ ปริมาณฝนตอน 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ย 1.1 มิลลิเมตรค่ะ พรุ่งนี้ก็ยังมีฝนนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตและกระบี่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ที่อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่มีฝนตกตอนบ่าย 3 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะมีลมอ่อนนะ ปริมาณฝนตอนบ่าย 3 ถึง 6 โมงเย็นเนี่ย 1.7 มิลลิเมตรค่ะแล้วก็ 6 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะคะ 1.3 มิลลิเมตรพรุ่งนี้ก็ยังมีฝนค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดระนองมีฝนตกตอน 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะมีลมอ่อนนะปริมาณฝนตอน 10 โมงถึงเที่ยงเนี่ยไม่ได้มากนะคะ 0.3 มิลลิเมตรแล้วก็เที่ยงถึง 5 โมงเย็น 1.7 มิลลิเมตรค่ะพรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 21 ถึง 23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 34 องศาเซลเซียสค่ะลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะจบพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะคลิปนี้นุ้ยต้องไปก่อนนะคะแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย